คลิปวิดีโอนี้นะผมก็จะมาพูดถึง Chrome Flex นะครับ
ก็เขาเนี่ยใช้งานได้อ่าแบบอ่า มีเบราว์เซอร์เบราว์เซอร์หนึ่งนะผมจะพูดว่าแบบนี้ก็ได้นะมีเบราว์เซอร์หนึ่งเบราว์เซอร์หนึ่งนะแล้วก็อ่า มีในส่วนของ Web Store นะครับที่จะลงแอปหรือติดตั้งแอปได้ นี่นะฮะ ก็คือเราไม่สามารถติดตั้งพวก Android นะครับผม แบบในมือถือได้อะ นึกภาพไหมเราสามารถใช้ได้แค่ส่วนขยายอะสมมติว่าผมจะใช้ CapCut ใช่ไหมทุกคน CapCut ผมจะตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อวิดีโอ พระเจ้าช่วย มันไม่มีนะครับผม ต่อให้เราเข้าหน้าเว็บ Google Play ก็ตาม นะครับ ผมลองดูละว่าอ่าเราเข้าหน้าเว็บ Google Play แต่มันก็ไม่สามารถติดตั้งในเครื่องนี้ได้ในระบบปฏิบัติการนี้ได้ แล้วผมเนี่ยก็ได้ไปดาวน์โหลดตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดู อ่าในดาวน์โหลดเป็นไฟล์ APK นะครับ อ่ามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ก็อุปกรณ์ แอปเดี๋ยวหาข้อมูลก่อนนะเก็บไว้ตรงไหนวะ เดี๋ยวหาก่อนนะน่าจะ Drive หรือเปล่า อ่า Google Drive นะครับ อ่าไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ Drive ตรงนี้ไม่ใช่นะครับอ่าไฟล์ตรงนี้อ่า อ่านี่นะฮะตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการดาวน์โหลด อีตัวนี้มาเดี๋ยวซูมให้ชัดๆหน่อย เห็นไหมเนี่ย อ่าเห็นละเริ่มเห็นละ อ่า ผมได้ดาวน์โหลดไอตัวนี้มาไอ CapCut APK กดดับเบิลคลิกเข้าไปโอ้พระเจ้าจอร์จ ไม่รับรองไฟล์ประเภทนี้นะครับ นี่นะฮะมันติดตั้งแอปไม่ได้นะ มันติดตั้ง APK ไม่ได้นะครับ เออใครติดตั้งได้ก็บอกผมหน่อยนะ แต่ส่วนตัวคิดว่าอ่ะมันใช้อ่าดู YouTube ทำเอกสารพวกเนี้ยมันโอเคนะโอเคแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนอ่ามีมือถือมือถือหนึ่งเลยนะถ้าจะนำมาดูแบบว่าทีวี ดู YouTube เนี่ยก็โอ้เข้าท่าอยู่ ก็คือคุณสมบัติมันมันอ่า มันถูกตัดออกไปเยอะนะครับผม ก็ดูในต่างประเทศก็มีคนติดตั้งได้นะ อ่าติดตั้งเกมในนี้ได้แต่มันโอ้โหหลายขั้นตอนนะฮะโคตรยากนะ ก็ เราชีวิตเราเนี่ยมันต้องการอะไรที่มันง่ายๆนะก็อ่า กลับไปใช้ Windows เหมือนเดิมนะฮะ ส่วนตัวนะก็อาจจะใช้ทั้งสองออสหรือว่าสองระบบก็ได้นะ เพราะว่าอ่าจะใช้เกี่ยวกับทำ YouTube นะครับผมก็ อาจจะ ใช้ในส่วนของ Chrome Flex ก็ได้ อ่ะเอกสารก็น่าสนใจก็คือเขาเนี่ยมี เอาเป็นว่าทำพวกรายงาน ส่งครูก็โอเคอยู่นะครับผมทำพวกเอกสารทำพวกชีตนะ อืม แต่ถ้าจะเอามาเล่นแอปหรือว่า ตัดต่อ หนักๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้วนะครับผม มันมันไม่มีให้ทำนะ มันไม่เหมาะนะครับผม อ่ะโอเคคลิปนี้เนี่ยก็มา มาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าใครจะติดตั้งเนี่ยก็ต้องอ่ารู้รู้ไว้ก่อนนะครับผมว่าเออมันใช่ทางที่เราจะใช้ไหมนะ อ่าจุดประสงค์ที่ผมจะใช้เนี่ย <coughs> เอามาตัดต่อวิดีโอแต่งรูปแต่มันไม่มีอ่าแอปใน Android ให้นะครับผม ก็มันไม่สามารถติดตั้ง APK ได้นั่นเอง อ่ะก็มาเล่าให้ฟังแค่นี้นะครับผมก็สวัสดีครับ